ถ้ามีก็ถือเป็นคอนเทนต์
ย อ่ะอ่ะหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเราพูดดิ
มีความแบบน่ากงน่ากลัว
เออ
แต่ว่าก็จะให้ออกมาคำถามคือ คนที่มาดูไลฟ์เนี่ยเขาอยากเห็นมหาลัยจริงๆหรอ เชื่อฟ้าฟ้าเชื่อพี่คอนเทนต์นี้ปัง คือเดินรอบมหาลัยพี่
เออ ที่นี่ที่เนี่ยที่เนี่ยเออ
ที่ไม่มีอะไรเลยเออ แล้วคือให้ดูอะไร
เออเดินเดินไปก่อน
ไปดูนี่ไงไปดูโบกโคลน
เห็นไหมมีคนบอกแล้วอย่าว่าพี่อ่าน
อยากไปดูไอ้นี่อยากไปดูสนามบาสอ่ะ
เขาเรียกว่าคาสดาไปที่สนามบาสไหม
เออ
ได้ถ้ามีคนเล่นก็จะไปเลย
เขามีไฟแม้ถ้าเกิดว่ามันมีคนเล่นแต่แกเห็นคนเล่นแค่คนเดียวอะ
เออถ้าพี่พี่ไม่เห็นนะ
ก็
เออพวกพี่ไม่เห็นเลย
ก็วิ่งดิ
เออ
ก็วิ่งกันรอรออะไร
ต้องบอกว่าที่นี่มันมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่าน
ย่าน
ย่านนั่นแหละย่าน
ย่านย่านแต่ย่านเป็นภาษาอีสานเหรอ
เออย่านย่านคือกลัวใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ไหมย่านว่ากลัวป่ะเออเออ
ใช่
แต่ว่ากลัว
พอพี่ไปไปขอนแก่นมาพี่ได้เรียนรู้วัฒนธรรม
ไม่ไม่พี่ไม่ได้เรียนอะไรเลย
เรียนเรียน
แล้วไหนบอกว่าจะเปิดแฟลช
เอาจริงไหมพี่ไม่ได้เรียนอะไรเลย
ไหนบอกว่าจะเปิดแฟลช
อันนี้ว่าสว่างอยู่ว่าสว่างอยู่
สว่างมันสว่างอยู่ก็เลยแบบกลัวแบบลอย
เออ
แป๊บหนึ่งกูขอเข้าไปดูในไลน์แป๊บหนึ่ง
ว่าสว่างไหมพี่ต้องแต่ว่า
แกง แกงนู้นเสียงดังวะ
อ่ะอยู่ตรงนี้
แกงหน้าเซตเสียงดังวะ
เห็นไหม ว่าง
ไม่ในในโรงอาหารก็สว่าง
อ๋อ ก็คือตอนนี้คือมหาลัยแห่งนี้คือ
ไหนอะลูก
ช่วงนี้เขาปิดเทอมมันอยู่แล้วก็พามันเดินไม่มีคนที่เราไม่ต้องหมายถึงว่ามัน
อืม
เอ้ยเอ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่มีคนจริงๆไม่แย่เออ แล้วเหมือนเหมือนแบบวัยรุ่นแบบ ไปออกค่ายต่างจังหวัดแล้วก็เดินไปหาอะไรกินที่ตลาดอ่ะจริงๆ
อะไรนะ
ครับ
อ๋อนึกว่าเจอท่อที่ตกอ่ะ
<laughs>
ก็ตกโถไม่ได้บุรี
บูลลี่เหรอ บูลลี่เหรอ บูลลี่เหรอ
อ่ะถามบิ๊กบูมมั่งบรรยากาศวันนี้ถ่ายทำ
อ่า
เหนื่อยฮะคำเดียวเลย
ใช่ไหมวันนี้ตื่นกี่โมงได้นอนกี่ชั่วโมงก่อนถามก่อน
เฮ้ยจะบอกว่าบิ๊กบูมตื่นสายเหรอ
ให้พี่ให้พี่เล่าไหมให้พี่เล่าไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไงมา
ไม่จะบอกบิ๊กบูมตื่นสายเหรอ
จะถาม เมื่อคืนนอนกี่โมงเมื่อคืนนอนกี่โมง
บอกว่าพี่บูมเป็นคนสุดท้ายที่มา
อุ้ยบิ๊กบูมตื่นสายเหรอยังไงไหน
โอ้ย
เมื่อคืนนอนกี่โมงเมื่อคืน
พูดยอมรับสิ
นี่นี่หลายแกงผมอะเนี่ย
นอนกี่โมง ไม่ใช่เมื่อคืนนอนกี่โมงอะ
เออถามพี่อ่าน
เมื่อคืนอาเมื่อคืนนอนตีหนึ่ง
ถามก่อน นอนตีหนึ่งตื่น
เออ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งถึง
แต่ว่า ฮะถึงวันแปดโมงกว่า
ถึง
เขานั่งกี่โมง
อ๋อ
ขนาดเจ็ดโมงครึ่ง
มาสาย
โอ้ย
อุ้ยตีฟ้องแรงคือต้องบอกนิดนึง
เหรอมาสายเหรอ
ไม่พี่
ว่า
มาสายเหรอ
ผมมีเหตุผลที่นอนดึกไง
อ่า
อ่ะทำไม
เพราะผมแบบทำ port ส่ง
อ๋อทำพอร์ตก็คือทำ
ใช่
โม่
ใช่
คนละ port
พวกพี่ก็นอนตีสามนะเมื่อคืนพี่นอนตีสามเออ
พี่ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวาน
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่ขึ้นรถตีสี่ก็เลยก็เลยไม่กล้านอนก็เลยยาวไป
เรียน
ใช่
ถึงตอนนี้
พี่ทำอะไรทำไมไม่นอน
ทำ port เหมือนกัน
พี่ทำ port
ทำ port เหมือนกัน
ใช่พี่ทำ port ส่งอาจารย์ด้วยจริงๆอาจารย์แกจะลูกแกจะบวชแกต้องการหม้อไซส์ใหญ่ๆก็เลย
เออเออ คือตลก
ก็เลยได้ทำ port ใหญ่ๆ
แต่ที่ตลกคือบิ๊กบูมอ่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยนะ
จริงเหรอ
ไกลใช่
สี่
จากไหนอ่ะ
จากเมืองทองปะ
เออก็จากจากออฟฟิศเลยเหรอพี่
เออ
นั่งมาจากไหน
สี่ร้อยอ่ะ นั่งมาคนเดียวเลยฮะ
จริงเหรอ
ใช่
แกแกรู้ไหมว่าพี่อ่ะเมื่อวานเนี่ยตอนที่พี่อ่านบอกให้มาถ่ายที่เนี่ยพี่ก็ลองหาใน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 
อืม
Grab ดูอะว่าแบบเออราคา Grab เท่าไหร่ ถูกสุดคือเก้าร้อยสิบสี่บาท
จริงเหรอ
ใช่
อ่าแปลว่าผมเนี่ยได้ผลประโยชน์
อันนั้นก็คือเช็คตอนกลางคืนที่ไม่มีรถติดด้วยนะ
ไม่รถติดด้วยนะ เข้าใจป่ะ
เออ
น้ำตาตะไหลอะก็คือแบบ
เออ คือคือแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะมันต้องดูระยะถ้าเกิดรถติดอะไรก็จะราคาพุ่งปี๊ดเลยอ่ะเออ
ใช่ใช่ ใช่
คิดดูดิ
ไม่
ก็คือว่า
แต่ผมนั่งมาสี่ร้อย
เออ
เออ
มึงนั่งมอไซค์ไง
ก็แกใกล้กว่าไงแกใกล้กว่าไงพี่อยู่ไกลกว่าไง
มึงเอาตรงนะ แต่ก็ยอมรับในความทรหดนางนะก็คือที่นั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยจากที่ออฟฟิศมาถึงเนี่ย
ใช่ ใช่
ป่าหรอกจริงมันจะนั่งรถใหญ่แต่มันกดโดนมอไซค์
พี่เล็กพี่เล็กแต่ที่นี่แบบ
<laughs> มันก็ยกเลิกไม่ได้
ทุกอย่างคือเจ๋งหมดเลยนะ
เออ
อย่างอันเนี้ยเขาเป็นสระว่ายน้ำห้าสิบเมตรอ่ะ
เออ
แล้วเป็นแนวดิ่งนะ
แนวนี้
จริงเหรอ
เป็นแนวดิ่งเป็นแนวดิ่ง
คือตก คือตกไปตุ้ม
ใช่ใช่
หายไปเลย
สองพันห้าสิบเมตรคือเอาตรงนี้นี่คือบรรยากาศหน้ามาก
หน้าอะไร
หน้ามาออกกำลังกาย
อ่า
เออหรือไม่ก็หน้าเดินเผือตกท่อ
บูลลี่อีกแล้ว
ไม่ได้บุรีความร้อนตัวเออ
บูลลี่เหรอ
เออความร้อนตัวมาก
มีคนตกท่อเหรอ
อืมตกท่อ
มีคนตกท่อ
ไม่ทำยังไงให้ตกท่อพี่
อุ้ย
โง่ไงมึงโง่ ว่าจะไปได้ล่ะ
ท่ออยู่ดีๆไปตกมันนะงงอ๋อ
ไม่แล้วแล้วมีการบอกหรือว่ามีการบอกว่าผมอ่านบทจนไม่ได้มองทาง
อุ้ย
เป็นไปไม่ได้คนอย่างมึงอ่านบทเป็นไปไม่ได้
ไม่ ไม่จริงๆจริงอ่านบทจริงๆไม่แล้วทีเนี้ยคือตึกอ่ะมันจะมีสองฝั่งคือคือฝั่งซ้ายตึกกับฝั่งขวาตึกฝั่งซ้าย
เออ
อืม
อ่า
ฝั่งซ้ายตึกอ่ะมันจะอยู่ขอบขอบกับไอ้สนามทรายอะไรสักอย่างเออ
อ่า
อ่า
แล้วมันก็จะเป็นแบบพื้นที่เรียบไม่มีคลองแต่ฝั่งขวาฝั่งขวาจะมีคลองซึ่งเป็นคลองที่มันมีโคลน
อ่า
ดูดิ
แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโคลนแบบมันจะมี
อืม
มืดตื้อเลย
มีหญ้ามี
มึงมึงไม่เห็นเลยนะครับว่าพวกเราคือใครตอนนี้
อ่ะย้อนเดินย้อนกลับ
นี่ไงนี่ไงมีคนมีคนเล่นในนี่อยู่
มีคน จริงเหรอ
เตะบอลเหรอ
ฉันไม่กล้าเดินแบบนี้มันเป็นเหมือนท่อเลย
เออไปไปไป
ใช่ใช่
แล้วก็ตกก็คือจบไปนะฉันนี่เลย
เราอะควรไปตรงที่มันสว่างสว่างพี่รู้ไหมเขาอยากเข้ามาดูพวกเรา
เออ
ในความสว่าง
ไม่แต่เราอยากให้เป็น feel เหมือนแพรวไง feel แบบเดิน talk ปะ
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่เหมือนแพรวค่ะ
เหมือนอะไร
มันเหมือนคนอวดผีค่ะ
<laughs> มันก็ต้องมีอะไรแบบเอออย่างงี้ไง
นี่เขาแบบว่าแบบคอนเทนต์แบบเดินมากอะไรอย่างงี้
เออ
คือตอนนี้ไม่เห็นหน้าแล้วนะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็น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 
พี่เล็กถ้ามึงกับกูไม่ยิ้มตอนเนี้ยก็คือเป็นเงาดำๆของน้องสองคนนะ
บูกี้เหรอ
บุกี้ไลออนค่ะ
บูลลี่ตัวเอง
ช่วงนี้ที่ก็คือตอนที่เปลี่ยนเสื้อชุดเนี้ยชุดที่เราใส่ถ่ายซีเราไปอ่ะ แม่หาชุดเป็นสีเข้มให้เลยนะ
สีสว่างให้
แม่ว่าเอ้ย ว่าเปลี่ยนดีกว่าแม่เดี๋ยวมันมืดมันมืดไปหมดเลย
ก็คือ ก็คือถ้าสมมุติว่าใส่สีดำอ่ะก็คือคนจะถามว่า พี่เล็กถอดเสื้อทำไมคะ
พี่เล็กอยู่ไหน
ไปหมดเลย
พี่เล็กอยู่ไหน
เออก็เลยแบบใส่สีฟ้ามันสว่างสว่างหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ มีคนถามว่าไปไหนกันทุกคนพี่บูมตอบหน่อยน้องเราไปไหนลูก
อ่าตอนนี้คือเรากำลังจะเดินเข้าไปเข้าฉากนะที่เมืองทอง
เออ
อ่าแก๊ปมึงสี่ร้อยเรียกใครนะเดี๋ยวกูเรียกไปก่อน
แต่เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้าก็แกล้งนะเดี๋ยวบิ๊กบูมมาจะแกล้งดุมันที่บอกงี้
ซึ่ง อ่าอ่าอ่า
พอลงมาให้มึงความหน้าบิ๊กบูมอ่ะบิ๊กบูมมาสายเหรอ
อ่า
จริงเหรอ
มึงกูทำไม่ลงเลย
อ่า
คือคือผมอะ
แกล้งไม่ลงเลย
ภาพแรกผมมาตอนนั้นเจอใครไหว้สวยหมดเลย
เออ
เออ
คือแบบบิ๊กบูม
มันมาช้าสุดไง
หน้ามันเสียจริงแล้วแบบ คือ แกล้งไม่ลงเลยก็ว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ทีหลังห้ามมาสายทีหลังห้ามมาสาย
เฮ้ยโอ้ย อย่าตีอย่าตีท้องกูแบบนี้นะกูบอกเตือนเตือนไว้ก่อนเลยเพราะว่าเออ
ทีหลังห้ามมาสาย
กูเตือนไว้ก่อนเลยอย่าตีท้องกูแบบนี้
เหมือนกันอย่าตีท้องกูเหมือนกันถ้ามันตีท้องกูอย่างเงี้ยนะแผลที่กูยังไม่สมานอ่ะมันจะขยื่นมึง
เอาเอาไปชกใช่ไหม
ใช่
เคยเห็นนี่ปะแผลเปลือกโลกอ่ะพอมันขยื่นเมื่อไหร่อ่ะมันเป็นไหมมัน
มีคน มีคนถามว่ามีคนถามว่าไปถ่ายไปถ่ายซีนอะไรที่เมืองทองคะก็เราอ่ะจะเล่นเป็นข้าวผัดปูกับชิ้นหมูนะคะ
ข้าวผัดปูเมืองทอง
ใช่
เออตลาดตลาดเมืองทองไงเออ
ใช่ก็รอดูกูว่าพี่อั๋นไม่ใช่อะไรหรอก แกไปหาหมอมาวันนี้แล้วหมอสอนให้ออกกำลังกายบ้าง
เออ
และแกไม่อยากเดินคนเดียวหมอบอกว่าเนี่ยเขาเขาให้เดินอย่างเงี้ยให้เดินแกว่งอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเดินแกว่งแกว่งอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เออเขาเดินแกว่งอย่างนี้บ้าง
หา หาเพื่อนออกกำลังกาย
อย่างเงี้ยบ้างเออเออเนี่ยแกไม่อยากเดินคีนเดียว
อ่ะบุร
ดี
บุร
ใช่แกไม่อยากเดินคนเดียว
ี
ก็ว่าละ
เขาก็เลยล่างเราเดินเป็นเพื่อน
เนี่ยว่าแล้วทำไมแบบมือนึงถือกล้องแล้วมือนึงแกว่งอย่างเงี้ย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไปถามแม่ไปถามแม่คาตูมแม่คา
เออ
พี่พร้อมพี่พร้อมลอง
ตูมฉีดสเปรย์ใช่ไหมเสื้อเป็นคราบไหม
ลองข้ามให้หน่อยดิ
อะไรนะข้ามให้ดูหน่อยดิโอ้ย
ไม่ไม่เป็นหรอกลูก
เออ
หลอกกูไม่ได้หรอกทำไมเพราะมันคือของ
มันตื้นๆพี่
ก็คือว่า
จมนะ
คนอื่นน่ะอาจจะโดนพร้อมตกแต่พ่อโดนพร้อมตกจริงๆ
มีคอนะตรงนั้น
สรุปพร้อมตกโคลนได้ยังไงไหนเล่าหน่อยเร็วอ่า
ก็การที่การที่พร้อมตกโคลนเนี่ยเพราะว่าคืออย่างนี้พี่
อ่ะ อ่ะ
มันเหมือนสมมติว่าตอนที่แบบอ่ะมดพร้อมวันนี้พร้อมแต่งตัวหล่อมาก
อืม
อุ้ยพี่ฟ้าไอพี่บอกพี่พร้อมพี่พร้อมตกหนูอีกแล้วอ่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันการที่พร้อมตกโคลนเนี่ยคือพร้อมหล่อมากโคลนก็โคลนก็เลยรู้สึกว่าชื่นชมชื่นชอบ
อืม เอออ่า
แล้วตกคนคนอื่นๆมาได้อีกแล้ว
เออเลิศนะ
พี่เล็กพี่เล็ก พี่เล็กเป็นคนเก่ง
แปรงฟันหน่อย
กับพี่ฝ่ายเนี่ย
อะไรนะ
เป็นคนเก่งแล้วเพราะแบบคิดเรื่องเร็วมากอะ
เหม็น เหม็นอะไรรู้ไหมเหม็นรู้ไหมเหม็นโคลนที่มึงตกอ่ะ
อาบน้ำยังไงอาบอาบน้ำยังไงเออ
ล้างแล้วล้างแล้ว ล้างแล้วล้างแล้ว
ตลกอ่ะ ก็คือตอนนั้นไลฟ์กำลังไลฟ์อยู่ใน TikTok อ่ะมีคนถามว่า
มึงมึงแบบนะมึงดูพวกเราเร็วดูพวกเราเร็วดูพวกเราเร็ว
ไม่ตอนนี้มันมืดแล้ว
ดูพวกเราเร็วดูพวกเราเร็ว
ถามจริง
อันนี้ให้เห็นซีให้เห็นอันข้างหน้าไม่ได้เพราะข้างหน้าคือเตนี่
อะไรนะ
เออ
เฮ้ย
location เราเลี้ยวที่เดิมไหมใช่ที่เดิมไหม
ไม่ใช่เรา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 ไม่ให้ดู
พี่เขาทำอะไรกัน
นู่นนู่นไปตรงนู้นดีกว่า
อะไรนะ
เอาเราไปนั่งตรงนู้นกันไปดูกันไหม
ไปนั่งนู้นดีกว่าไป ไป
อยากสงสารเขาให้เขาได้เห็นหน้าตาบ้าง
นี่ไงนี่ไงกำลังจะพาไป
ไปดูคนละฝั่งเลย
พี่เล็กเอาตรงนั้นกลิ่นเหมือนรู้ป่ะ
พิมพ์เสนตลอดเวลา
เหมือนมีพี่ รู้เลยตางู
ทำไม อืม
เล่นเป็นความพิมพ์มามืดมากเลยค่ะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
เดี๋ยวจะสว่างแล้วจะสว่างแล้วเออ
อ่าเดี๋ยวสว่างแล้ว
อ่าสว่างแล้ว
นี่ไงสว่างสะอาดสงบตรงไหนตรงเก้าอี้หรือว่า ที่ไฟโต้มีความหน้านวล
อ่าข้างหลังทำไม แต่เลยไม่ได้ ผมเราไม่ชอบ
เฮ้ยตรงนี้มีห้องน้ำไหม
ไปคันหน้าทำมาคันหน้าทำ
มี
ก็แบบถอยถอยหลังมา
ไปเซตเดิมครับคันหน้าไปเซตเดิม ไปนั่งไม้อ่อนได้ไหม ทำไมเขาถึงเรียกว่าม้าหินอ่อนทั้งที่มันไม่ได้เหมือนม้า
มันมีสี่ขาหรือม้า
แต่ม้าที่สองขา ไปไหนอ่ะ งั้นเรามาสัมภาษณ์พี่บุ้มรอแล้วกัน
เอออ่ะของค่อยกลุ่ม
ครับผม
เนี่ยอ่ะนั่งมุมนี้แล้วก็สลับมาถ่าย
แล้วเราเพิ่งเดิน <laughs> อ่ะเราไปจับฉลากก่อนไหม
ทำไม
อืม
ทำไมจะจับตอนนี้อ่ะ
เขาเหมือนตอนนี้กำลังเซตอีกซีนหนึ่งอยู่
อืม
ก็เลยให้จับก่อนนะอืม
อ่ะสัมภาษณ์พี่บูม
อ่าบิ๊กบูมมาเออ เป็นไงบ้างบิ๊กบูมที่ได้ร่วมงานกับพี่
เฮ้ยคือคือโทรมาครั้งแรกเนี่ยร้องไห้เลย
เออ
จริงเหรอ
ใช่ <laughs> กลัว
กลัวโดนด่าใช่ไหม แค่คนไปครั้งแรกวะ
ฮะไม่แบบเขาโทรมาบอกเฮ้ยพี่ผมได้เล่นกับพี่เล็กนะอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแค่รู้สึกร้องไห้เลยใช่ไหมดีใจใช่ไหมปลื้มปิ่ม
ใช่ดีใจครับดีใจ
คือพี่เป็นนักแสดงในดวงใจเหรอ
หืมใช่ หืม
อืมใช่เออ
ไปเขาเรียกไปจับฉลากแล้วไปเถอะ
เออป่าป่าป่าก็คือก็ฉลากก่อนอะ
เออ
ก็คือเพิ่งลงมานั่งเสร็จปุ๊บ
จับฉลากเลย
กับฉลากปั๊บอืม
ใช่ครับ
เขาเรียกจับฉลากแล้ว
แต่งอยู่
เราพวกพี่นี่เอาอะไรมาจับเนี่ย
ไม่บอก
ยังไม่ได้พักเลยอ่ะวันเนี้ย พร้อม
พร้อม
ฉันไม่ได้เอาของใส่กล่องเลยไปเอาของใส่กล่องกัน
ส่ง สิ่งเธอปล่อยเศร้า จะพอเซี่ยงไฮ้เลย
เออ
ยังไงมา
ต้นต้นพร้อมตกท่อหัวฟาดปะ
ฝาก
อ๋อไม่น่าล่ะ <laughs> อย่าเล่นอย่าเล่นเออ